สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนเลยนะคะ สวัสดีทั้งคนไทยและคนต่างประเทศ สวัสดีพร้อมๆกันค่ะ สวัสดีทั่วโลกเลยนะคะ วันนี้ก็เข้าสู่เดือนใหม่ เป็นเดือนแห่งความรักนะคะ ก็คือเข้าสู่เดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ ดังนั้นวันนี้ แม่หมอก็จะมาตรวจเช็คดวงชะตา สำหรับท่านที่เกิดอยู่ในราศีกุมนะคะ ท่านที่เกิดในราศีกุมในที่นี้ก็จะหมายถึง ท่านที่เกิดระหว่าง วันที่ สิบหก กุมภาพันธ์ ไปจนถึงวันที่ สิบห้า มีนาคมนะคะ ไม่ว่าท่านนี้จะเกิดอยู่ในพศอะไรก็ตามนะคะ ต้องเกิดวันที่ สิบหก กุมภาพันธ์ถึงวันที่ สิบห้า มีนานะคะ คือราศีกุม และในการตรวจเช็คดวงชะตาแม่หมอก็ตรวจเช็คดวงชะตาโดยอิงจากไพ่นะคะ อิงจากไพ่อยู่สองชุดนี้นะคะ ก็คือ อิงจากไพ่ทาลอตนี้นะคะ อิงจากไพ่ทาลอตนี้ แล้วก็ อิงจากไพ่เลอนมองนี้นะคะ อิงจากไพ่เลอนมองนี้ เพราะว่าไพ่ทั้งสองชุดนี้ จะมีความขลังความฉมังความแม่นยำยิ่งนัก แม่หมอจะไม่ได้อิงดวงดาว ไม่ได้อิงเวลาตกฟาก ไม่ได้อิงลัคนานะคะ ขอให้ท่าน เข้าใจตามนี้ด้วยนะคะ โอเค เมื่อท่านเข้าใจตามนี้ดีแล้วเรามาตรวจเช็คดวงชะตากันนะคะ ท่านที่เกิดอยู่ในราศีกุมช่วงเดือนกุมภาพันธ์นี้นะคะ โดยสภาพทั่วๆไปแล้วตามพื้นฐานดวงของท่าน เดือนกุมภาพันธ์นี้ดวงของท่านมันจะโดดเด่น เห็นชัดเจนในเรื่องแห่งความเป็นโชคลาภการเงินนะคะ จะมีโชคลาภแห่งการเงิน อันนี้เห็นชัดเจนนะคะ ทีนี้เรามาเจาะดูทีละเรื่อง เรามาดูเรื่องหน้าที่การงานก่อน สำหรับเรื่องหน้าที่การงานแล้ว ช่วงเดือนกุมภาพันธ์นี้ ดวงการงานยังไม่ค่อยแจ่มใสสักเท่าไหร่นะคะ หมายถึงว่าท่านทำงานบริษัทองค์กรห้างร้านอันใด หรือทำธุรกิจส่วนตัว อ่า มันก็ยัง มันก็ยัง อ่า ไม่ค่อยได้ดั่งใจดั่งหวัง ก็หมายความว่า งานมันยังนิ่งๆเงียบๆอยู่เป็นบางช่วง อ่า เดี๋ยวก็งานก็ดี เดี๋ยวก็งานไม่ดีอะไรอย่างนี้ ก็คือหมายความว่าถ้าท่าน ท่านทำงานองค์กรใด หากทำงานอยู่ในตำแหน่งอะไรเงินเดือนเท่าไหร่ มันก็ยังอยู่แค่นั้นนะคะ มัน มันไม่มีการเจริญเติบโตก้าวหน้าก้าวไกล มันยังอยู่นิ่งๆอยู่เดิมๆในตำแหน่งเดิมๆ ทีนี้ท่านที่ทำธุรกิจส่วนตัวก็เช่นกัน ช่วงเดือนกุมภาพันธ์นี้ ดูผู้คนจะเงียบมากไม่ค่อยจะ หลั่งไหลมารับใช้บริการท่านนะคะ บางครั้งก็ทำให้ท่านรู้สึกว่าอึดอัดหงุดหงิดเหมือนกัน จากก่อนหน้านี้อาจจะมีคนมากมายบอกต่อกันไปในชื่อเสียงของท่านในสินค้าของท่าน แล้วหลั่งไหลมารับใช้บริการมากมาย เอาพอมาสู่ช่วงเดือนกุมภาพันธ์นี้ มันเงียบมาก แต่มันก็มีบางช่วงก็ดีเหมือนกัน คือมันดีแบบไม่สม่ำเสมอ เดี๋ยวก็มีคนมา มีมา มีมาก็ได้เป็นปลื้มใจอยู่อ่ะ สักพักมันก็อาจจะเงียบ เงียบ เงียบอะไร เงียบห่างหายไปอะไรอย่างนี้นะคะ แต่อย่างไรก็ตามสถานการณ์ลักษณะนี้ในการงาน มันจะเกิดขึ้นในช่วงครึ่งเดือน ครึ่งเดือนแรกเท่านั้นเองนะคะ แต่พอเข้าสู่ช่วงครึ่งเดือนหลัง ด้านธุรกิจการงานของท่าน ไม่ว่าจะทำธุรกิจส่วนตัวทำให้กับองค์กรอื่นอันใดก็ตาม มันจะไปดีในช่วงครึ่งเดือนหลัง มันจะได้ดั่งใจดั่งหวังของท่านนะคะ เพราะว่ามันก็จะมีอุปสรรคเฉพาะช่วงครึ่งเดือนแรกเท่านั้นเองนะคะ ท่านที่ทำธุรกิจส่วนตัวพอเข้าสู่ช่วงครึ่งเดือนหลังนั่นแหละ จะมีผู้คนมากมายหลั่งไหล หลั่งไหลมารับใช้บริการใน กับตัวท่านนะคะ ทำให้ท่านนี้ได้เป็นปลื้ม ก็อย่างไรก็ตามด้านการงานของท่านมันก็ยังดียังมั่นคงอยู่ อ่า ถ้าหากแม้นว่าท่านไม่คิดอะไรมากมายไม่คาดคะเนอะไรให้มันได้ดั่งใจดั่งหวังที่อยากจะให้เป็นมันก็ไม่เป็นทุกข์หรอก เพราะว่ายังไงก็ตามท่านทำมาค้าขึ้นอยู่ท่านลงทุนอะไรไปท่านก็ได้กำไรกำไรท่านก็ไม่ขาดทุนนะคะ เอาเป็นว่าทำธุรกิจการงานท่านไม่ขาดทุนนะคะ เพียงแต่ว่าบางท่านเอาทำงานอาจจะอยากจะได้กำไร เพิ่มขึ้นสูงขึ้นหรืออยากได้ตำแหน่งที่ดีขึ้นสูงขึ้น เพื่อจะ ได้เงินเดือนสูงขึ้นอะไรนี้ แต่ในช่วงเดือนนี้เดือนกุมภาพันธ์นี้ การงานที่ท่านทำอองค์กรอื่นมันก็ยังนิ่งๆ คือมันยังไม่ได้ตำแหน่งอะไร ท่านก็เลยอาจจะอึดอัดหงุดหงิดอะไรอย่างนี้นะคะ แต่อย่างไรก็ตามมันก็ยังเป็นงานที่ดีมั่นคงพอเข้าสู่ช่วงครึ่งเดือนหลังนั่นแหละ ท่านก็เริ่มสบายใจในการงานแล้วนะคะ สิ่งที่ท่านมุ่งหวังในการงานอยากให้เป็นแบบนั้นแบบนี้ มันก็เริ่มดีเข้ามาแล้วนะคะ ที่เรามาดูเรื่องหน้า เรื่องการเงิน ถึงแม้ว่า การงานไม่ได้สร้างเงินให้กับท่านได้มากมายอย่างที่ท่านอยากให้เป็น แต่ทว่า สถานะแห่งการเงินของท่านนี้ มันยังโอเค มันยังมั่นคง ยังมีการเงินที่ดีที่มั่นคงอยู่ การเงินของท่านมันไม่สั่นคลอนเลยนะคะ มันจะเป็นอย่างนั้น ถึงงานจะไม่สร้างเงินแต่ท่านฐานะการเงินของท่านก็ดี เพราะว่าท่านอาจจะมีเงินเก็บเงินฝากเงินออมมากมายอยู่อย่างมั่นคง ดังนั้นท่านก็เลยไม่ได้ตึงเครียดไม่ได้ซีเรียส และอีกอย่างหนึ่ง ดวงของท่านในช่วงครึ่งเดือนหลังนี้ ท่านก็จะโชคดีการเงินที่แม่หมอบอกว่า ดวงจะโดดเด่นในเรื่องแห่งการเงิน เพราะฉะนั้นพอมาสู่ช่วงครึ่งเดือนหลังนั่นแหละ ท่านก็จะได้ข่าวดีเกี่ยวกับการเงินการทอง หรือท่านอาจจะได้ไปพบเจอโอกาสดีๆใหม่ๆในการสร้างงาน อาจจะได้ไปพบเจอสิ่งใหม่ที่ท่านไม่เคยรู้จักมาก่อน ไม่เคยได้ยินมาก่อน ท่านก็จะได้พบเจอ แล้วสิ่งที่ท่านพบเจอนั้นมันก็จะเป็น งานที่สร้างเงิน หรือแบบหรือจะเป็น ช่องทางหนึ่งในการสร้างเงินให้กับท่านได้ พอท่านได้ไปรับรู้แล้วท่านก็มีไอเดียมีความคิดความอ่าน อ่าอยากจะทำนั่นอยากจะทำนี่ และ ถ้าท่านได้พบเจอสิ่งดีๆใหม่ๆที่ ในการสร้างเงิน ท่านไม่ต้องลังเลอะไร ขอให้ท่านนี้ ตัดสินใจเลยว่าจะทำอะไรจะลงทุนทำอะไรจะจับอะไร ขอให้เร่งรีบทำทันทีเลย เพราะว่าทำแล้วทำมาค้าขึ้นนะคะ ก็หมายความว่าจะลงทุนอะไรหรือจะทำธุรกิจอะไรก็แล้วแต่ ให้ทำในช่วงครึ่งเดือนหลังนั่นแหละ มันจะทำมาค้าขึ้นจะได้กำไรกำไรดีนะคะ ก็เป็นว่าโชคดีในช่วงการเงินโชคดีในช่วงครึ่งเดือนหลัง ทีนี้การงานก็เริ่มเริ่มดี ท่านที่ทำธุรกิจส่วนตัวก็มีผู้คนมากมายหลั่งไหลมารับใช้บริการทำให้ท่านนี้เป็นปลื้มได้เลยนะคะ โอเคสำหรับการตรวจเช็คดวงชะตานี้ เออแม่หมอลืมพูดเรื่องความรัก สำหรับความรักแล้วท่านที่เกิดในราศีกุมภ์ในช่วงเดือนกุมภาพันธ์นี้เดือนแห่งความรักนี้ ด้านความรักมันก็มีทั้งดีและไม่ดีนะคะ ทีนี้ว่าแม่หมอจะแยกความรักออกเป็นสองแบบนะคะหนึ่งความรักสำหรับคนโสดสองความรักสำหรับคนที่มีคู่หรือว่าเป็นสถาบันครอบครัวนะคะ สำหรับความรักคนโสดแล้ว ช่วงเดือนกุมภาพันธ์นี้เป็นเดือนแห่งความรัก ก็ขอให้ท่านนี้ แต่งตัวสวยสดงดงามเข้าไว้นะคะต้อนรับความรักนะคะ ต้อนรับวันวาเลนไทน์ เพราะว่าช่วงนี้ท่านจะดูดีเนื้อหอมมากผู้หญิงก็จะมี เมตตามหานิยมมีเสน่หาแพรวๆไปทั้งตัว ท่านชายก็ดูดีหล่อเหลามากเลยนะคะ สาวไหนสาวเล็กสาวใหญ่สาวอะไรก็แล้วแต่เห็นท่านก็อยากจะเข้าหาอยากจะเข้ามาใกล้ชิดอะไรอย่างนี้ ดังนั้นท่านจะไปจีบสาวใด อ่าท่านก็ประสบความสำเร็จ บางคู่ ที่เคยเป็นคู่รักกันมาก่อนหน้านี้พอเข้าสู่เดือนแห่งความรักคือเดือนกุมภาพันธ์นี้ท่านอาจจะอยากจะลงเอยอยากจะมั่นหมายอยากจะ หาผ้าห่มตราคนอะไรอย่างนี้แล้วก็สำเร็จสมหวังนะคะเพราะว่าจะเป็นช่วงจังหวะที่ สดชื่นนะสำเร็จและสมหวังสำหรับความรักคนโสดคนที่อยู่บนคานทองก็ลงมาได้แล้วนะคะเพราะว่าช่วงเดือนนี้ก็จะมีผู้คนนำเอาความรักมาสู่ตัวท่านจะมีคนมาขายขนมจีบให้กับท่านนะคะ แล้วก็ความรักที่เข้ามานี้ก็ถือว่าเป็นความรักที่ดีโปรไฟล์ดีนะคะ คนที่มารักมาชอบท่านนี้เขาก็เป็นคนดีมีคุณสมบัติดีทั้งภายนอกภายในนะคะ ได้เป็นปลื้มได้เป็นสุขใจเลยแหละนะคะ หากท่านอยากจะตัดสินใจ มีรักมีคู่รักอยากแต่งงานอยากมั่นหมายก็ ประสบความสำเร็จนะคะเป็นช่วง วันวาเลนไทน์ที่มีความสุขนะคะ ไม่มีอุปสรรคอันใด ทีนี้มาดูความรักสำหรับ คนที่มีคู่หรือว่าเป็นครอบครัวนะคะ ช่วงเดือนกุมภาเดือนแห่งความรักนี้ ท่านอาจจะมีปัญหา หมายความว่า ปัญหานั้นมันอาจจะมีมีค้างมาตั้งแต่เดือน เดือนมกราที่ผ่านมา ดังนั้นปัญหานั้นก็ยัง ทุก ทุกอยู่ในใจรุมๆแห่งความรักอยู่ มันยังมีความระทมทุกข์ในความรักนะคะ แต่อย่างไรก็ตาม พอเข้าสู่เดือนนี้ความรักมันจะไปเริ่มลงเอยในในสิ่งที่ดีเริ่มเคลียร์ปัญหากันได้เริ่มจูนกันได้เริ่มปรับความเข้าใจกันได้อยู่ในมันจะเกิดขึ้นในช่วง ครึ่งเดือนหลังนั่นแหละนะพอเข้าสู่ช่วงครึ่งเดือนหลังนั่นแหละ ปัญหาต่างๆที่เคยมีมาตั้งแต่เดือนมกรา ก็เคลียร์กันได้ลงตัวและสามีและภรรยาก็ต่างก็ รักใคร่กลมเกลียวเหนียวแน่นมั่นคงต่อกันดีนะคะเข้าอกเข้าใจกันดีนะคะก็เป็นว่าก็ยังก็สุดท้ายแล้วก็ถือว่า สดชื่นแจ่มใสสมหวังในชีวิตครอบครัวก็ไม่มีอุปสรรคอันใดก็ไม่ได้ ไม่ได้ทะเลาะกันไม่ได้หย่าร้างกันหรอกก็สุดท้ายแล้ว เหมือนเหมือนว่าต้นร้ายปลายดีอะไรอย่างนี้นะคะพอใกล้ๆพอช่วงครึ่งครึ่งเดือนหลังนั่นแหละถึงจะปรับความเข้าใจกันได้ในความสัมพันธ์รักสำหรับสามีและภรรยานะคะ เรื่องเคราะห์ก็ไม่มีนะคะท่านที่เกิดในราศีกุมท่านไม่มีเคราะห์พยันอันตรายใดๆนะคะ ก็เอาเป็นว่าท่านที่เกิดราศีกุมในช่วงเดือนกุมภาพันธ์นี้ สิ่งหนึ่งที่ทำให้ท่านได้เป็นปลื้มนั่นก็คือ เรื่องการเงินนะคะแล้วก็เรื่องความรักสำหรับคนที่เป็นโสดนะคะ แล้วก็ท่านก็ไม่มีเคราะห์พยันอันตรายความเป็นอยู่ก็อยู่สุขสบายดี อยู่ดีกินดีนะคะ โอเคแม่หมอก็จะขอตรวจเช็คดวงชะตา จบไว้แต่เพียงแค่นี้ และในการตรวจเช็คดวงชะตานี้ แม่หมอดูเป็นภาพรวม ไม่ได้เจาะดูดวงของคนใดคนหนึ่งนะคะ แต่การดูเป็นภาพรวมนี้ก็จะถูกต้องแม่นยำฉมัง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ได้นะคะ ดังนั้น หากแม้นว่า ใครต้องการที่อยากจะตรวจเช็คดวงชะตา เพื่อเป็นดวงของเราโดยตรงแล้ว มันก็จะยิ่งแม่นยำเป็นดวงของเราโดยแต่ผู้เดียวนะคะ ขอให้ท่านนี้ เข้ามาตรวจเช็คดวงชะตากับแม่หมอที่บ้านนี้นะคะ แม่หมอคิดค่าครูเพียง สองร้อย บาทนะคะ สองร้อย บาทนี้แก้ปัญหาได้ทุกเรื่อง ท่านมีปัญหาเรื่องอะไรอยากจะให้แม่หมอตรวจเช็คเรื่องอะไรถามมาได้เลย ถามเรื่องอะไร แม่หมอก็จะตรวจให้ท่านจากไพ่ทั้งสองชุดนี้ จะแก้ปัญหาให้กับท่านได้ลงตัวในทุกเรื่องเลยนะคะ จากทุกหนักก็จะเป็นทุกเบา จากทุกเบาก็จะไม่มีทุกอะไรประมาณนี้ หรือหากท่านไม่ สะดวกมาดูกับแม่หมอที่บ้านเพราะบ้านอยู่ห่างไกลกัน เราก็มาดูกันทางออนไลน์ก็ได้นะคะ โดยให้ท่านนี้ เข้ามาโทรมาหาแม่หมอ แม่หมอให้เบอร์โทรไว้ตรงนี้ แล้วก็ให้ ไลน์ ไอ ดี ไว้ตรงนี้นะคะ ขอให้ท่านนี้แอดไลน์มานะคะ แอดไลน์มาเป็นเพื่อนกัน แล้วเมื่อท่านต้องการที่อยากจะดูก็โทรมาหาแม่หมอนัดวันเดือน นัดวันเวลาที่จะคุยกัน แล้วก็แม่หมอก็จะเปิดกล้องวิดีโอ แล้วท่านก็จะเห็นแม่หมอและเห็นไพ่ ท่านก็จะได้มีพลังจิต sixth sense เลือกไพ่ใบที่เป็นดวงชะตาของท่านโดยแท้จริงโดยตรงเพียงดวงของท่านแต่ผู้เดียว และความแม่นยำก็จะเกิดขึ้นนะคะ ทีนี้ว่า หากใครไม่สะดวก มาดูกับแม่หมอและไม่สะดวกทางออนไลน์ บางคนอยากจะดู <laughs> แต่อยากจะดูฟรีอย่างนี้ อยากดูฟรีก็ดูได้เหมือนกันนะคะ ขอเพียงเมื่อท่านเข้ามารับชมรับฟังแล้วขอให้ท่านนี้ช่วยกด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้กับแม่หมอด้วยนะคะ เมื่อกด subscribe กดไลค์กดแชร์ดีแล้วขอให้ท่านนี้ เขียนมาถามแม่หมอหนึ่งคำถามนะคะ แค่หนึ่งคำถามนะคะ ตอบฟรี มากกว่าหนึ่งคำถามต้องเสียค่าครูนะคะ แล้วถามมาหนึ่งคำถามบอกวันเดือนปีเกิดด้วย แล้วแม่หมอก็จะ ตอบให้ท่านที่ลงใน YouTube หรือบางท่านไม่อยากให้แม่หมอตอบลงบน YouTube ก็แอดไลน์มานะคะ แม่หมอจะตอบในไลน์ให้นะคะ อย่าลืม ถามหนึ่งคำถามพร้อมกับ บอกว่าเกิดวันที่อะไรเดือนอะไรปีพศอะไรไม่ใช่อยู่ๆก็ถามขึ้นมา ไม่บอกวันเดือนปีเกิดอย่างนี้แม่หมอไม่ทำนายให้นะคะ โอเค แม่หมอก็ขอจบไว้แต่เพียงแค่นี้เดือนนี้เป็นเดือนแห่งความรักก็ขอแสดงความยินดีกับคนโสดด้วยด้วยนะคะ เดือนนี้ท่านก็จะได้สละโสดแล้วก็จะมีแต่ความสุขในวันวาเลนไทน์นะคะ เราคอยพบกันอีกครั้งในเดือนหน้าเดือนมีนาคมนะคะ แม่หมอก็ขอขอบคุณทุกๆท่านที่เข้ามารับชมรับฟังทั้งคนไทยและคนต่างประเทศขอให้ทุกท่านนี้ จงอยู่เย็นเป็นสุขมีความสุขทั้งใจและกายตลอดไปตลอดกาลนะคะ โอเค บ๊ายบาย